คำแรงลงที่ทงอีสานพี่น้องเอ้ย ทุกยากให้ปากกำกินมันหมกกันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ดอกพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกคือเก่าเหมือนเดิม วิธีการทำมาหากินของชาวอีสานครับหลังจาก มาตาสามเขาครับเขาบ่เกิดน้ำท่วมบัดหาเป้งออกแล้วพัน บ่มีเขา <laughs> มีแต่หวก <laughs> ก็เลยพากันสอนหวกสนุกพี่น้องผม อืมพาลูกหลานมาสอนหวกซะเด้อมื้อนี้ พี่กัดครับ หน้าคุณยักษ์ครับ มื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์ครับอ้าวมาเบิ่งเขาเจ้าสิสอนได้หลายบ่เอาผ้า ด่างขาวๆสอนครับมันจังอ่อนดีมันจังต้อมลูกหวกได้ว่าซั่นครับ เอาไปเบิ่งพี่น้องผม อืมหลังจากดึงขึ้นมาแล้วก็
วางวางวาง
มาต้อมต้อมเบิ่งท้องขาวๆก็คือหวกครับพี่น้องผม พี่คนละป้าถูมาหลายจะเต้นจะเพิ่งเอาอันนี้มันลง มันสิเต้นออกป้าถูหวก โอ้ยบ่แม่นสิได้เต็มคู่อยู่กันเต็มคู่ขอนำหน่อยเด้อกินแรง
แมงดาแมงดาแมงดาน้อย
ไม่ใส่ขี้ไม่กินนะ
เออเออไม่ใส่ขี้
พ่อบางหันหนูจับปลาดุกมัน
ไม่ใส่ขี้ไม่กิน
ใส่ขี้
นี่หนวด
อืม
จับหาง
ใส่
พื้อออก
มัน
ขี้
พื้อออกตีออก
ใส่ขี้กูก็ไม่กิน ใส่ขี้กูไม่กิน
พ่อแม่งยังอ่ะ
เอาว่างเอา
อ๋อมันเต้นโหนขึงไว้ก่อนเก็บ
เอาว่าง มันเต้นมันเต้น
พ่อแม่ง
เก็บไป
เก็บเอา
ยัง
นี่พี่น้องม้วนเก็บได้แล้ว
แม่งคันโซ่แซ่บอยู่เด่น
เอามือออกกันนะเออพูดนะ
พ่อเอาเก็บไปกินเลย
เออเก็บใส่คุที่ละเก็บได้บ่ล่ะมันตอดเป็นเด้
พี่น้องเอ้ย ปาดเบิ่งคักๆพี่น้องผมลูกมีแต่หวกเลยครับพูดนะท้องขาวๆหงายขึ้นเพ้อเวอร์เพ่เป็น
บ่หนูเก็บบ่เป็น
เป็นขาเลยก็มีครับ มาเป็นตะเงืดแท้
มันแม่งคอนโซไปแล้ว
อืม
จากหวกธรรมดากลายเป็นสีขาใหญ่ขึ้นมาเอื้อนว่ากบครับพี่น้องผม
คนโสด
พูดนะ เอากอบใจกอบใจ
อ้าปลาดุกหน่อยก็หลายหลาย
คุณตาตีบ
ตอนนั้นหนูจับอันนั้นไหม
คุณตาตีบ
หืม
เก็บแม่เก็บแม่เก็บใส่เหนียวไว้ไว้มันสิเต้นออกเบิด
ยานปะดุก
งานปลาดุก
ปลาดุกอยู่ใส่มี
ปลาดุกหน่อยหลายหลายเลย
ปลาดุกหน่อยหลายเห็นบ่
บ่
มันไม่หนวดก็มีเด้พ่อ
เอาเบิ่งคักๆพี่น้อง
หวกหวกหวกลูกออด
นี่คือวิถีชีวิตการทำมาหากินครับก่อนที่เข้าบ้านเข้าซองหลังจากเลิกงาน ดำหน้าแล้วครับ แม่งอันนี้เขาเอิ้นแม่งหยังกำลังไตไปพี่น้องนี่
มันคันโซ่
ฮะ
มันคันโซ่
ไอ้ล่ะเออนี่กำลังไตขึ้นมานี่แม่งอันนี้กินได้บ่นี่
ได้
ได้
คือบ่เอาละตาตีเบ้าแม่
บัวมันตอด
โอ้ยมันตอดจังไหนมันตอดบ่เป็น มันคือคือแม่งด่าเถอะวะ
ตอดเจ็บ
พี่ใต้นี้ล่ะ
เอานั่นว่าเรียบปรุงลงกับเต้นรถ
นั่นเอาเต้นเจ็บเอา นั่นนั่นเต้นดองดองไปพี่น้องโอ้เต้นเต้นนั่น
โอ้
มื้ออื่นหนีบัดเด้นี่
เออ
อื่นมันยุ่งมาสั่น
เขากวนแล้วเป็นบ่
พ่ออีปูให้แน่
ไปสวนให้
ใส่อีปูหนู
มีขามันเต้นมื้อนี้บัด
มันเบิด
ใส่โอ้ตัวน้อยไปนี่ก็เอามันมาอีปูน้อย
ไปซ่อนให้มันบด
น่ะ
มีหอย มีหวกนั่นนั่นนั่นดึง
เอาไม่หอดกบตัวนี้
เออกบก็มี
ฮะ
เอามันมันเป็นกบแล้วนั่น <laughs>
เอาอยู่บ่กบ
เอาเอากบน้อยเอา
มันคาแล้ว
เนื้อพลอยคือกันว่าท่านเพื่อนกับหวก
เอาอยู่ชิงหน่อย
รอบเดียวได้พี่น้องนี่ นี่รอบเดียวครับ ขันพ่อสองรอบดับแท้เลย <laughs>
นี่อยากให้มันดับอันนี้
บ่ค่อยเชื่อรีบ่
ร้ายให้ แค่ครับ
กำลังหาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่คือการวิธีการสอนหวกครับ สอนหวกยุคใหม่สมัยโบราณใส่สวิง
พ่อมือหนูเป็นอย่างนั้นคือเหมือนเหมือนอันนั้นไหม
ใส่ตาจีบสวิงเฮาตาจีบ
สวิงถิ่มเทละลูน
ตาจีบเป็นสอนสวิงให้เบิ่งกันนะ
มันเป็นว่าก่อน
ไปสอนเบิ่งจะได้ยักตัว
เออโอ้ย
มือหนูมันเป็นเหมือนอหย่างอันนี้
เก็บคุณน้อง
อันนั้นไหม
คุณน้องคุณนัดคุณหยักนี่หน้าคุณหยักครับนี่
เหมือนเสียนปัก เหมือนเสียนปักแต่มันเจ็บแต่ว่าไม่เสีย
คนไหนเจ้าของหน้าเขาไปอยู่อย่าปากแห้ง
แต่ว่าคลิปนี้ลงแล้วจักสิได้เรื่องบ่ได้เรื่องเพราะว่าเจ้าของหน้า
พ่อหนูไป
<laughs> เจ้าของหน้าบ่อยู่
พ่อแม่งอีหยังที่มันเป็นสีขาวขาว
บ่ได้ลักเด้อขอแล้วแต่เจ้าของหน้าบ่ได้ยินซื่อๆ
พ่อแม่งอีหยังน่ะสีขาวขาว
ไหน นี่บ่
อืม
แมงละงำ
แมงละงำ
เนื้อเนี่ยเสียบลูก
แมงละงำ
นี่นะย่ำแซ่
แมง
แมง
บจี
ละงำ
ละงำ
โอ้ยว่าสิเท่ละพี่น้องผมเปิดขึ้นมากับพ่ออีกเก็บดีๆผู้สอนมันเมื่อยว่าซั่น
อ้วนไปสอนแล้วพุ่น
นี่เบิ่งครับวิถีลูกวิถีลูกอีสานครับ นั่น
เอาเอาลงน้ำได้ไหมล่ะวิ่งนะ
เอาสวิงสอนหวกด้วยครับเอาสอนสอนสอนเบิ่งสอนเราขึ้นมาเบิ่งว่าได้บ่ตาตีบ ว่าตาตีบกำลังตี กำลังสิสอนหวกไปแล้วผลใต้สวิง
ไปวนกลับมาขึ้น
ว่ายืนเบื้องหน้ากันสิไปทางไหนเมื่อยสมบ่ ได้ได้บ่
ตัวนึง
ได้ได้เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง ได้สำไหนตาตีบ ตาย
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ได้ตัวหนึ่งของแกอยู่นี่เก็บเอาเออ โอ
ได้ตัวหนึ่งเพิ่นว่า
้ นั่นเอาใส่โอ้ยเก็บเล็กเก็บน้อยเดี๋ยวก็เต็มคุครับพี่น้องผม
นอนได้กระเด็ดจะถึง
ผู้ใดคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็สิฝากหวกไปให้กินเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าบ่คอมเมนต์มาก็บ่ได้กิน ถ้าผู้ใดอยากหวกว่า <laughs> อยากฝากไปให้คุณพึ่งอยู่แต่ว่าสิฮอดตัวสิฮอดกรุงเทพ เน่าครับ เพิ่นสิกินบ่เป็นละที่คุณพึ่งเพิ่นเป็นคนธรรมะธัมโม เพิ่นกินมังสวิรัติ <laughs> ขึ้นฮอดอยู่เด้อครับ เอ้ยแหม่มอยากบ่ครับ อยากสิสอนไปฝากสนดอกหว่า เนี่ยก็ให้ ไอ้เสือยักษ์กับไอ้เสือ นัดสอนอยู่ครับ เป็นพิธีการดำเนินชีวิตของชาวอีสานครับบ่มีเงินมีทองสิซื้อกินดอกพี่น้องเอ้ย ตกแรงคำมากก็ได้ จังซี่ล่ะสอนหวกไปเฮ็ดกินแรงซั่นเด้ยนี่สิไปหมกก็ได้ ไปอ้อมหมอเขาเอิ้นไปอ้อมใส่บักแตงอ่อนก็ได้ครับ ใส่นมให้สมแห้งดีกอดกันอ้อมล้อมครับพี่น้องผม แซ่บเป็นแซ่บกันยังวะ เดี๋ยวหลังจากประกอบอาหารแล้วครูโคกอาจจะถ่ายให้เบิ่งอยู่ด้วยครับจะมีเวลาถ่ายว่าเพิ่นแกงใส่หยัง แกงแล้วไปได้กินตำใดก็สิเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำซะเด้ เอามือก็จับแยงขาก็เตะไปนำครับเตะไหล่หวกเลยนะครับบ่เป็นเตะใส่ตากล้องกูถ่ายเด้ครับ เตะน้ำมานำ นี่ตาตีบได้ไม่อีกแล้วได้ทีละตัวครับตะวิงน้อยแกเด็กน้อยซ้ำนี่แหละครับอนุบาลนี่ครับ หากินเป็นแล้วนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอนุบาลลูกชาวนา พี่น้องผู้ใดบ่ เคยเห็นหน้าก็อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำคันแท้ที่ครูโคกยืนอยู่นี่มีแต่มดแดงไฟครับ ยืนไปท้ายไปโดนเติบกะเกา กะเต้น หาอาชีพใหม่ซะแต่ครูโคกนั่นแหละเฮ็ดทุกๆยากๆก็ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องชาวนาก็บ่มาสอนหวกซื่อๆเด้ครับพี่น้องผม ส่วนสร้างมาสอนนำซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เอาไหมล่ะ
อันพี่น้องเห็นสร้างบ่ครับอยู่ในกล้องครูโคกกันอยู่กลางกล้องครูโคกเลย ส่วนสร้างมานำซั่นเด้เดี๋ยวนี้โอ้ยแต่พอเพิ่นมีกำลัง สอนเนาะเว้ย เมื่อยอยู่เด้ครับพี่น้องสอนหวกวันบ่เมื่อยเด้ พอลาก ย่างระยะยาว ตัวเสียวขึ้นมาได้ตัวที่ได้นี่ก็ได้หากินยากอยู่ครับพี่น้องผม นั่นตาตีบก็ดูเพราะตาตีบได้ไม่อีกแล้วนานเอาใส่คู่ไว้แล้ว ตอนแลงๆครับบรรยากาศท้องทุ่งนา นะ มุมหนึ่งของภาคอีสานมุมหนึ่งของโลกครับมีวิธีการดำเนินชีวิตจังซี่แหละครับถึงหน้า ฝนมากะพากัน ดำให้ไถนาล่ะครับพี่น้องผม หลังจากเลิกงานมาแล้วก็หาแนวอยู่แนวกินไปกินเฮือนตอน กินข้าวแลง ยามมื้อเช้าจะไปหาหน่อไม้หน่อมีมากินอีกเด้อครับบาดนี้ ยากอีก เงินทองกองแก้วที่ซื้อยามมื้อเช้าตลาดก็อึดก็อยากพี่น้องเอ้ยรัฐบาลก็ตั้งบ่ได้ซะเดี๋ยวนี้ว่าสิซอยมากก็บ่ทันซอย
ได้บ่รอบนี้
<laughs> รอบนี้อาจสิหลายอยู่ครับเพราะว่าหนักว่าซั่น
นักขี้เงียบ่
แม่นหนักขี้ยังเงียหนักขี้ตมบ่หรือหนักหยังเอาไปเบิ่งพี่น้องผม นี่รอบสองมาอีกแล้วครับพี่น้องผมโอ้ยครูโคกติดตม ขาวๆแม่นท้องหวกเลยครับเนี่ยมันปีนท้องขึ้น
สิเย็นออกแล้ว
แต่ว่าข้างหลังมันเป็นสีเดียวกันกับขี้เงียครับ
ว่างส่วนนี้ลง
แต่ว่าการเก็บแล้วก็สิได้หลายครับอย่าเอาขี้เงียครับเอาแต่หวกเด้อผู้ใดสอนหวกบ่เป็น ขันยามนี่สอนอีหลีก็เอาแต่โตหวกอย่าเก็บขี้เงียใส่คู่เมื่อ
พ่อแม่งอย่างนี้
นั่นละงามเก็บแล้วลูกมันตอดบ่เป็นดอกเทียบ
นำเด้อครับ
ตอนนั้นหนูเห็นแมงระง่ำอยู่พื้นแม่นบ่หนู
น่ะกำลัง
ปลาคอตัวนี้
ขาถิ่มเลย
อืม
รุ่นนี้ก็มี
กำลังกำลังกันเก็บอยู่นะ
เอาอย่า เอามา
กำมาทีละสองตัวสามตัว
ปลาดุก
ปลาดุกก็เอาใส่ตัวเนาะ
ปลาดุก
ผลทั้งที่บ้านก็ประกาศว่าส่งเงินล้านแล้วว่าสั่นกองทุนเงินล้าน
<laughs> นี่ปลาดุก
ผู้ใดยืมเงินล้านกองทุนเพิ่นก็ไปส่งเด้อ
พ่อเก็บแมงระง่ำบ่ลูก เก็บแมงระง่ำ
สร้างว่ะ
ปลายังนี่ดุก
ปลาคอ
ยากอีกแล้วครูโคกมืออื่นยากสิไปเฮ็ดสัญญาเงินล้านให้ชาวบ้านบ้านนี้
ปลาคอมันบ่มีหนวด บ่มีหนวด
อืมบ่มีบ่มีลูก
ผูกบ่ทัน
อ่าผู้ใดบ่ยืมก็ยืมเด้อครับเงินล้านไผบ่ส่งก็ส่ง นะครับ
เอา กึมตีบ
ผู้ใดบ่มีเงินก็
โอ้ย
คันมีลูกสาวงามก็ใครแน่อยู่ดอกเนาะ <laughs> ลูกสาวเอาลูกสาวงาม
อันนี้บ่ได้กินเลยแม่งอันนี้
ปลาลูกคอก
เอาแม่ติ
เสียบ
เอาลูกสาวเอา
อิหยังล่ะนี่
มันขั้นสู้
เอาลูกสาวงามไปประกันไว้กับกองทุน
โอ้ย
<laughs> เว้าเล่นพี่น้องผมหยอกหยอก
ค่ะ
แม่อันนี้กล้ากินมัน
กินเป็นอยู่
อะไร
ได้หลายครับได้
บ่
แม่กองแขนน่ะนะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับพุ่นนะพี่น้องผม
อืม
เพิ่นแม่กองแขน
มันแค้นติอืม
อืมเคยกินอยู่
มันรสชาติ
มันก็กันนะแม่งละง่ำ
อืมได้ยินเสียงก็เจ้าประกาศบ่ครับพี่น้องผมกรรมการกองทุนเงินล้านกำลังประกาศอยู่ในบ้านพุ่น
นี่โคอยู่ขนาดนี้ กบยังไม่ดูนี่
ก็เบี่ยง
กบเลี้ยง
ผู้โคกคนอยู่ทง
เห็นบ่ ลูกกบเลี้ยงเฮ้ยลูกกบเลี้ยง
กบหน้า
อืมเอาไปเลี้ยงเอาไปปล่อยเลี้ยง
เนี่ยเก็บเอาเก็บเอาก็เต็มกันมาเรื่อยครับ ได้หลายครับถือว่าได้หลายสำนี้ครับพี่น้องผมกินอิ่ม
เพิ่นเอาไปพาไปให้มันหลายๆอยู่
ให้ไหลหลาย
รถไถ
เอายังยังเมียงอีกก็บ่ยันนี่
อืมเขาขาดตอนเด้ผมหันก็มีเขาคือกัน
ว้าย
มันมีเขายังมองดอก
ปวดเกลี้ยงได้มื้อนี้หัว
ว้ายผู้ไทยก็สิมีส่วนอยู่ที่ซั่นน่ะ
รับแมวได้มื้อนี้
ถ้าเบิ่งทามัน
หน่วยโพดคืออีแบบว่า
หือ
คือว่า
กูมันน้อย
ครูมันน้อย
เอาคุวานเขา
เว้าไป คู่นี่น้อยที
กู
อืม
เต็มแท้เต้นออกแท้บ่แม่นคู่ใหญ่มากซะนะ
มันน้อยกูมันน้อย
โอเคค่ะ
โอ้ย นี่ยังว่าเอิ้นไผก็แว่แว่ เอิ้นนั่นนี่บ่
อืม
โอ้ยคนผู้จบผู้งามไปซื้อแว่ พี่น้องเอ้ย
เอาเอาแม่เอาแม่
แหวะ กูจอย
โอ้ขาซีกำลังปรุงอ่ะ
แต่ว่าเต้นอยู่ข้างหลังก็มีเด้อห่วงไหม
เออ
ใส่บังนะ
เออเคลียร์บ่
นัด ห่วงอยู่ร่องตีนทั้งหลังนั่น
สิ
เต้นดองๆทั้งหลังห่วยหลังหลังเลยหลัง นั่นแหละอยู่ร่องตีน
นี่ป่ะ
ใส่
บ่
ขาสีกำลัง
อยู่ร่องคนยางอะนะ
นี่อ่ะ
เออนั่นล่ะคือตัวโตโตมันล่ะนั่น
ได้
เออ เป็นลิงแล้ว
ไปแต่หึงเลย
<laughs> มันหลายหลายเก็บบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ยคือปวด ขาเนี่ย
ดีจักรอบแล้วคือครับ
ส่วนอัน
อาหารการกินชาวอีสานพี่น้องเอ้ยนอกจากหวกแล้วก็ยังมีกบ มีปลาน้อย ปลาลงลีปลาลงตรง
เก็บใส่ขี้อีก
นะครับยามฝนตกมากก็พอได้อยากได้กินพี่น้องเอ้ยพอประหยัดค่าใช้จ่ายไปอย่างที่ละครับ มื้อนี้ครูโคกออกทงออกหน้า วันอาทิตย์กับบรรยากาศก็ตามนี่ล่ะได้ยินเสียงเขาเจ้าประกาศอยู่ในบ้านว่าพี่น้องผมเอิ้นคณะกรรมการไปประชุมแล้วเพราะมื้ออื่นต้องมีคนมาตรง เงินล้านของกองทุน นะครับก็ที่เขาไปร่วมประชุมน้ำเพิ่นจะเข้ากันพี่น้องผม ก็ที่บ่ได้เบิ่งตอนเพิ่นสอนรอบที่สามที่สี่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วบ่ได้เบิ่งตอนเพิ่นหมกซ้ำกติค่ายากประชุมพี่น้องผมสิได้อำลาพาจากเสียได้สำหรับคลิปนี้พี่น้องผู้ติดตาม อยากให้ครูโคกถ่ายคลิปทำคลิปแนวใดไปให้พี่น้องเบิ่งกะคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องผมขอบุญขอบคุณทุกหม่องบอน ขอบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบุญขอบคุณทุกการติดตามนะครับใครบ่ติดตามก็กดติดตามให้ครูโคกในเด้อใกล้ที่ทะลุเป้าแล้วล่ะครับพี่น้องผม
มาคือมาเขีย
ที่ตั้งไว้
เอานี่ตัวหนึ่งกัน
นะครับซอยอุดหนุน
นี่ตั้งแต่
ให้กำลังใจครูโคกนะครับโดยการกดติดตาม กดไลค์ถ้าคลิปนี้มันเป็นตะมวน เฮ็ดให้ผู้คน ได้รำลึกนึกถึงความทุกข์ยากของ ชาวไร่ชาวนาตัวที่ได้เข้ากล้าไม่กินนะครับพี่น้องผม
แต่ตัวหนึ่ง
ก็ซอยแซ่กันไปก็แล้วกันนะครับอำลาพาจากอยู่ดีมีแรงความเจ็บอยู่ได้ความไก่อยามีครับพี่น้องผม
ไอ้ยักตัว
สมบูรณ์พูนสุขทุกคู่คนมีความสุขทุกคู่คนก็แล้วกันพี่น้องผมสวัสดีครับ